นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะ โดยได้ใช้โอกาสนี้ค่ะ พบหารือกับเลขาธิการสหประชาชาติ ถึงสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งสหประชาชาติสนับสนุนให้เกิดการปรองดอง แล้วก็สันติภาพภายในประเทศ และก็ยังได้พบหารือกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการค้า โดยเฉพาะสินค้าการเกษตรของไทยค่ะ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยว Medical Hub โดยเฉพาะความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อร่วมกันยกระดับศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกัน ทางนี้นายกอนุทินได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เน้นย้ำในเรื่องของบทบาทของอาเซียนในการเป็นเสาหลักของนโยบายต่างประเทศของไทย พร้อมนำเสนอนะคะว่าไทยพร้อมที่จะผลักดันประโยชน์ที่แท้จริงมาสู่ประชาชนใน สาม แนวทางที่สำคัญค่ะ ก็คือการสร้างประชาคมอาเซียนที่มั่นคงปลอดภัยสำหรับประชาชน การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและก็ยั่งยืน สุดท้ายคือการเสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพ ขณะที่อีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะ ก็คือการร่วมลงนามถ้อยแถลง ผลการพบหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรไทย และนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งมีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นสักขีพยานค่ะโดยนายกอนุทินก็ระบุค่ะ จากที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพลเอกฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ยืนยันว่าจะปฏิบัติตามแนวทางและข้อตกลงที่ได้ลงนามร่วมกันไว้ ดังนั้นภายหลังการลงนามทั้งสองฝ่ายจะเริ่มดำเนินการที่ได้ตกลงกันไว้ โดยเฉพาะการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน เพื่อรับประกันความปลอดภัยให้กับประชาชน และก็สร้างความเชื่อมั่นไว้เนื้อเชื่อใจ ก่อนที่ไทยจะเริ่มกระบวนการปล่อยทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวจำนวน สิบแปด นายค่ะ